สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Pride อุดร สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้กรมควบคุมโรคโดยสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ แปด จังหวัดอุดรธานี วันนี้มาในธีมของการยุติการตีตราและเลือกปฏิบัติโดยใช้คอนเซปต์คือผีเสื้อนะคะ วันนี้เห็นไหมคะ ก็คือดอกไม้เทียบกับประชาชนนะคะ แล้วก็ผีเสื้อก็เทียบกับการยุติการเลือกปฏิบัติและการตีตราค่ะ ถ้านะคะ ถ้าเขาไม่ได้รับการบริการที่ดีและสุขภาพ เขาก็จะเหี่ยวเฉาไปนะคะ ฉะนั้นแล้วดอกไม้ทุกดอกต้องเบ่งบานนะคะ เท่ากับการที่ทุกคนลดการตีตราและเลือกปฏิบัติค่ะ เห็นไหมคะ
นอกจากกอดฟรีเราก็มีหัวใจมอบให้ด้วยครับหนึ่งดวง
อ่านี่นี่ อ่า
แล้วก็จะเป็น gift set ถุงยางแบบคละไซส์
อ่า
ใช้ได้ยาวๆครับ
จากที่ไหนเอ่ย
จากองค์กรพัฒนาเด็กและเยาวชนอุดรธานีเวสสุวรรณครับ
เวสสุวรรณคือภาคีเครือข่ายเราทุกงานเราก็ต้องเจอ
ครับ
นะคะบูธนภาคลินิกจากโรงพยาบาลอุดรธานี ก็จะมีการตรวจ test นะคะ ในส่วนนี้สามารถที่จะขอรับบริการในการตรวจคัดกรองนะคะ เอช ไอ วี นะคะได้เลย ใช้น้ำลายนะคะในการตรวจนะคะ มาที่บูธของนภาคลินิกโรงพยาบาลอุดรธานีค่ะ แล้วก็มีของแจกด้วยนะค่ะไปต่อกันที่บูธของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สวัสดีกรมควบคุมโรคค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะตัวแทน ตัวแทนบูธของกรมควบคุมโรค วันนี้เอาอะไรมานำเสนอคะ
วันนี้มี การเล่นเกมเนาะเกี่ยวกับการตีตาและเลือกปฏิบัตินะคะ อ่าใช่เจเจวันนี้เรามีมีของรางวัลมาแจกด้วยเนาะมีอะไร อ่ามีสารหล่อลื่นนะคะ แล้วก็มีเกี่ยวกับถุงยางอนามัยมีลูกอมด้วยชุ่มคอเนาะช่วงนี้อากาศร้อนนะคะอ่าแล้วก็มีอะไรอีก
มีอะไรคะ
อ่ามีเซรั่มใส่ผมนะคะ ก็คือตัวเนี้ยเราไม่เลือกปฏิบัติเนาะสามารถใช้ได้ทั้งเพศชายเพศหญิงเลยนะคะค่ะแล้วก็มีถุงยางอนามัยด้วยสำหรับบุคลากรที่สนใจเนาะหรือว่าประชาชนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อที่บูธของเราได้นะคะ มีไซส์ตั้งแต่ สี่สิบเก้า ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบหก นะคะ แล้วก็มีสารหล่อลื่นด้วยเนาะโอเค นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังมีอาพัด พัดคลายร้อนเนาะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งตอนนี้ มีผู้เข้าร่วมสนใจเนาะมาเล่นเกมกับเรานะคะ เป็นจำนวนมากเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่มีความสนใจในงานในวันนี้นะคะ เดี๋ยวส่งไมค์ต่อคืนให้น้องเจเจนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่างที่บอกค่ะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เรามาในธีมของผีเสื้อ ผีเสื้อก็คือการลดการตีตาและเลือกปฏิบัตินะคะ นี่คือคอนเซปต์ ที่สำคัญโดยเฉพาะในวันที่หนึ่งมีนาคม
ใช่แล้ว
ของทุกปีค่ะ เป็นวันลดการตีตาและเลือกปฏิบัติ เข้ามาในธีมของผีเสื้อนะคะ ดังนั้นแล้วผีเสื้อเป็นตัวแทนของเหมือนของกรมควบคุมโรคเนาะที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของการลดการตีตาและเลือกปฏิบัติ ที่สำคัญนะคะถุงยางอนามัยป้องกันได้หลายโรคมากๆเลยโดยเฉพาะโรคเอ็มพ็อกในทุกวันนี้นะคะ หรือโรคฝีดาษลิง หรือฝีดาษวานร ใส่ถุงยาง ต้องบอกว่า คู่ก็ต้องรู้ด้วยนะคะ คู่ก็ต้องรู้ป้องกันทั้งตัวเองแล้วก็ป้องกันทั้งคู่ของเราด้วย
เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ก็คือว่าตอนนี้เรามีนโยบายเกี่ยวกับอ่าเรื่องเกี่ยวกับเพลปด้วยนะคะ ท่านที่สนใจเนาะหรือว่าท่านที่มีผลผู้คนเลือกคู่ผลเลือดต่างเนาะถ้าสมมุติว่าแฟนเราอาจจะเป็นอ่า เอช ไอ วี หรือว่าเป็นผู้ติดเชื้อนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นแต่ว่าเรารักกันนะเนาะพูดถึงนะเราก็สามารถใช้ยานะคะเพลปได้เนาะสามารถสอบถามได้ได้ที่สถานบริการอ่า อ่าโรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ เช่นโรงพยาบาลโรงพยาบาลอุดรธานีเนาะก็คือมีจะมียาตัวนี้อยู่นะคะค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็คืออ่าอย่างที่ว่าถุงยางอนามัยนะคะ สามารถป้องกันโรคได้นอกจาก เอช ไอ วี ซิฟิลิสแล้วเนาะยังยังมีเรื่องของอ่าฝีดาษวานรด้วยนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่สำคัญนะคะที่สำคัญแน่นอนค่ะกรมควบคุมโรคไปทุกที่มีกรมควบคุมโรคเพราะกรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดีสวัสดีค่ะ